สำบายดีมีสุขสำบายดีมีแห้งครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำผู้ที่ฟังรายการแล้วก็ชมรายการทางออนซอนทีวี PSI ช่องหนึ่งหนึ่งสองครับกับผู้ขาคือเก่าเหมือนเดิมครับบ่าวสถาพร คนมักเลาะครับพี่น้องครับสิพาพี่น้องเลาะเยี่ยมเลาะยามนะครับการทำมาหาอยู่หากินอาชีพเสริมนะครับเมื่อนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่นะครับสะพานเขื่อนลำเปาวครับพี่น้องครับนะครับสะพานขามลำเปาวระหว่างบ้านดงบังไปบ้านหนองหญ้าไส้นะครับ อ่าอยู่ระหว่างหนองกรุงศรีอ่ากับ อ่าวังสามหมอนะครับอยู่สะพานครับพี่น้องครับนะครับ อ่าสะพานวันนี้สิพาเบิ่งวิถีชีวิตการหาปูหาปลาครับพี่น้องครับคุณ อ่านะครับ เอ่อหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับเข้ามาเบิ่งน้ำกันนะครับว่าการหาปลาเป็นยังไงครับพี่น้องครับ คุณครับ นี่คือสะพานครับพี่น้องครับสะพานเชื่อมระหว่าง จังหวัดกาฬสินธุ์ กับ จังหวัด อุดรธานีครับคือวังสามหมอนะครับอำเภอวังสามหมอปุ่นครับพี่น้องครับ ปุ่นนะครับเบิ่งทิวทัศน์ การหาอยู่หากินการหาปลาของพี่น้องป้องไปครับนะครับเขาจะซุ่มเบิ่งปุ่นครับ มีสะดุ้งยก สะดุ้งหาปูหาปลานะครับวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับเพื่อได้ปลามานะครับเพื่อจะนำไปขายนะครับ บัดนี้บ่าวสถาพร หลังจากเบิ้งแล้วครับพี่น้องครับนี่ ผมก็สิพาพี่พาน้องนะครับพี่น้องครับ อ่าเลาะไปเบิ้งสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องอ่าชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยเฉพาะพี่น้องบ้านดงบังครับพี่น้องครับบ้านดงบังปะ ย่างไปกับบ่าวสถาพรน้ำกันครับพี่น้องครับนะครับ นี่เขตสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าคันโท นะครับ ยี่สิบกิโลเมตรบ้านดงบังนะครับ ทางหลังก็เป็น วังสามหมอครับพี่น้องครับข้ามสะพานนะครับ อ่าเอานะครับมาเบิงวิถีชีวิตมื้อนี้แดดจ้าครับอากาศร้อน พ่นครับ ตลาดปลาตลาดปลานะครับ เฮาก็สิมาย่าง ย่างเลาะกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับนะครับ อ่า ร่วมเดินทางน้ำกันครับ นะครับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับตราพระจันทร์ยิ้มครับพี่น้องครับที่เป็นกาแฟพระจันทร์ยิ้ม นะครับยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มชาพระจันทร์ยิ้มสบู่พระจันทร์ยิ้มนะครับพี่น้องครับพี่น้องเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ นี่นะครับ เขาเจ้าตากปลาไว้นะครับ ที่เป็นแผงละร้อยนะครับเนาะทั้งปลาสดก็มี นะครับ ปลาสดปลาแดกหอมก็มีครับผมโอ้ยปลาแดก กับปุกยบาทแม่ปลาแดกแม่ ปลาแดกปุกยบาทห้าสิบบาทเนาะ โอ้ห้าสิบห้าสิบปลาแดก ผมถามซื้อดอกแม่ นะครับ คนครับปลาแดกครับมาตั้งเลี้ยงไว้ทรายไล่อยู่ อันนี้แพงอะไรนี่แพงอะไรนี่ อันแผงน้อยห้าสิบ
ว่าจ้ะ
ฮะ เอาเป็น
ร้อยหนึ่งจ้ะเป็น
โอ้แผงละร้อยแผงละร้อยเนาะเออมื้อนี้มาไทยออกรายการทางออนซอนทีวี
แมน โอเคจ้า
ให้คนมาซื้อหลายๆขายดีบ่ขายดีบ่
โอเคขอบคุณค่ะ ก็พอได้ขายอยู่จ้ะเรื่อยๆค่ะ
โอ้ขายดีเนาะนะครับ บ่ได้ขายดีแต่ว่าขายปลา ปลาแผ่น
ขายดีพร้อมขายปลาพร้อมขายดีคือปลา
<laughs> เออได้ครับเออเอาพี่น้องมาไปครับนักท่องเที่ยวครับที่ผ่านไปผ่านมาบ้านดงบังเฮานี่ขึ้นตำบลไหน
ดงสมบูรณ์จ้ะ
อำเภอ
อำเภอเอ่อดงสมบูรณ์แล้วก็จังหวัดเอ่อกาฬสินธุ์อำเภอท่าคันโทค่ะ
โอ้ท่ากระโทเนาะโอ้ว่ามันน้องน้องกรุงศรีเอ่อขอบคุณหลายครับใหญ่ครับโอ้นี่ครับ อันนี้นี่ในในถังนี่มีหยังเนี่ย
ทั้งเป้าจ้ะปลาเพิ่นเอาไปขายเบิดแล้วจ้ะ
เอาถังเปล่า โอ้ไปขายไปแล้วขายไป ได้หลายบ่ได้หลายบ่
เพิ่นก็พอได้เรื่อยๆแล้วค่ะ
โอ้ได้หลายเนาะนะครับ
จ้า
เอาเขาสิเลาะไปเรื่อยครับพี่น้องครับนะครับเลาะเยี่ยมเลาะยามสร้าง เศรษฐกิจชุมชนนะครับ อีหลายจะตากแดดหลายมันแดดเออแต่พอไงกันฮ้อนแล้วนี่ อันนี้ขายไอศครีมอันนี้ขายกล้วยนี่ กล้วยก็มีครับพี่น้องครับอ่า กล้วยสุกกล้วยสุกนะครับ อันนี้ก็ กำลังสีเห็ดป่า
กำลังสีห้อย
คันที่ห้อย
กำลังสีห้อย
สีห้อยสีห้อย
แผ่นละยี่สิบบาท สามแผ่นห้าสิบ
แผ่นละยี่สิบบาท
แมน
เออสามแผ่นห้าสิบบาท
นี่แต่ละแผ่น
เออ
นี่ดู
นะครับทอดกินกับ ตำบักหุ่งแซ่บๆบ้าง เออมันแซ่บตัวต้องทอดได้ไหมเนาะเออ เข้าไปหานี่ได้หลายบ่ พอ ตึก
มันจะซื้ออยู่เนี่ย
นี่จะซื้อ
แมน
ซื้อแล้วมาเฮ็ด
เอาหาทางใต้พุ่น
อ๋อมาเรียกหาที่ยกสะดุ้งกันหรือว่าตึกแหนั่น
แผนกหาติงแหงสะดุ้งอยู่พุ่น้
โอ ครับครับครับ
แล้วเราขึ้นมาขายพี่
อืมอืม
ซุ้มนี้ก็แปรรูป
อืม แปรรูปขายอย่างเดียวคน โอ้ปลาแดกครับพี่น้องครับปลาแดกอืม ปลาแดกหลายอย่างหลายแนว อ่า สายปลาทะเลสายพันธุ์ดี อ่าเอ้าปลาเดี๋ยวมันมีติแม่ ปลาน้ำเปล่ามีตินี่มีทะเลติ อ่า มีทั้งทะเลมีฮอด อ่า ทั้งน้ำจืดอันนี้โอ้ยปลาแดก พุ่น ครับพี่น้อง พุ่นครับ พุ่น ปลาแดกตอนปลาแดกปลานิ่นครับอันนี้สี่สิบบาทเออหมก โอ้สุดยอดครับพุ่น นี่ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทพุ่นห้าสิบบาทเด้อ อ่า พุ่นครับ น้ำปลาแดกปลาล่าก็มีนะครับ พี่น้องได้เบิ่งกันครับพี่น้องครับ แก้วบองก็มีครับแก้วบองก็มีวุ้ยตำสดๆใหม่ๆ พุ่น ถ้าแม่นสุดยอดครับเอา พักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันครับพี่น้องครับเบิ่งสิ่งดีจากทางรายการกันแป๊บหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเข้าสู่ช่วงที่สองกันเข้ากับมายางกันต่อครับพี่น้องครับอยู่ตลาดบ้านดงบังตลาดปลาสินค้าโอท็อปที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวอ่าท่าคันโทนะครับชาวกาฬสินธุ์ได้มีเงินใส่หนี้ใส่สินกันไปนะครับอ่านะครับเอาเข้าสิยางเราไปเรื่อยครับพี่น้องครับเราไปเรื่อยเป็นได้ไหมค่ะขายดีป่ะครับ
พอขายได้อยู่ค่ะ
พ่อขายได้เอาคือว่าไทยมาจากไสเนี่ย
อยุธยาจ้ะ
อยุธยาโอ้คนอยุธยามาขายปลาอยู่กาฬสินธุ์อันนี้มีอย่างนี้ครับนี่
อันอันนี้มัมขี้ปลาจ้ะ
มะมัมชีปลาอืม
มัมพุงปลาจะมัมไส้ปลา
มัมใส่ปลาอืมพ่นพ่นพ่นครับโอ้ยพ่นครับพ่น
เนี่ยค่ะ
อ่าว่าท่านได้เป็นเนาะ
จ้า
กำลังจะเป็น
ค่ะ
อ่าแล้วก็ซอยอันบักเกียคืนซอยตะไคร้ยังใส่
ค่ะแม่นจะใส่ข้าวคั่วบักพริกหน่อยค่ะแม่
อ่า ข้าวคั่ว นี่คั่วอันนี้เด้มัม
อันนี้ส้มไข่ปลาค่ะ
ส้มไข่ปลาตักให้เบิ่งดูพวนพวนพี่น้องครับต้องธรรมดาธรรมดาเอ่อเพื่อสนใจกับมากครับเปรี้ยวปากสมปากอันนี้เด้ใหญ่
อันนี้อันนี้ส้มอ่าส้มใส่เดี่ยวจ้ะส้มใส่เดี่ยวปลาตองแมนค่ะ
ส้มสายเดียวคน มันส้มสายเดียวโอ้มันส้มสายเดียวมันนี่ครับเบิ่งครับพี่น้องครับอืมส้มสายเดียวใส่เสียสายเดียวตัวนี้อันนี้ส้มส้มตอน
ค่ะ อันนี้ส้มส้มปลาสวายค่ะ
ปลายังนี่ ส้มปลาสวายผมครับพี่น้องครับปลาสวายต่อมาเลย
อันนี้ส้มปลาสร้อยค่ะ
ส้มปลาสร้อยปลาสร้อยนี่อยู่ขึ้นลำเปล่า
แม่นค่ะ
เออขนาดคน
ปลาปลาอันนี้ก็คือลำปาว
ขึ้นลำเปล่าหมดคนครับพี่น้องเออ
เฮ็ดเองนะจ๊ะไม่มีสารกันบูดนะ
ไม่มีสารกันบุกทำเองนะครับ พวนพวนโอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับพี่น้องที่ชมทางออนซอนทีวีสงสัยน้ำตาน้ำน้ำน้ำไหลใหญ่นะครับเออแวะเข้ามาครับพี่น้องครับอืมปลาแห้งอันนี้ก็เขาจะใส่ถุงไปแล้วไปขายเออ
อันนี้ถุงละห้าสิบบาท
อืม ถุงห้าสิบบาทครับมาแวะได้เลยพี่น้องเด้อแวะไปไปมาครับพี่น้องครับร้านเก๊ขีอยู่ตลาดดงบังเข้าเวลาคุณให้พี่น้องเขากำลังมาซื้อบุ้ยพุ่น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 ครับพ่อท่านด็อกเตอร์ก็มาแล้วท่านด็อกเตอร์มาท่านด็อกเตอร์เออท่านเป็นญาติพี่วัดมาเนี่ย
กลมโลกกลม
ไว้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 ให้เดียวกันตัวนี้นะครับพี่น้องครับเออคุณ
โอ้โลกกลมมาโลกกลม
ท่านด็อกเตอร์ด็อกแตวมาเบิด
อยู่ตรงนี้เหรอยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลย
เออ นะครับ
สัมผัสไม่ค่าบ่
อันซอยเก้พวกนี้เก้ขี่เก้ขี่
เจ๊ยังเจ๊ยังอ่ะ
เก้ขี่กับเก้ขี่
เจ๊ขี้
เออ
เจ๊ขี้เออเนี่ยเขาถ่ายทอดสดเนี่ย
อืม ครับตอนนี้บรรยากาศ
เบา อ่ะเริ่มตัวหลังเรื่องเลย
ออกทางออนซอนทีวี
เอาทำไมมาเจอกันได้
เออไม่รู้นัดนั่นน่ะ
อ่า ทำบุญพ่อกันเด้ทำบุญพ่อกันเออ
เฮ็ดใหม่ๆนี่มาเนี่ย
เออ
อันนี้ทำยังไงทำยังไงกิน
โทษค่ะแม่
อันนี้ปลาสายเดียวเนี่ยท่าน
ไปไปไหนเดียว
มันจะพิวัตร
อะไรคะ
อันนี้ปลาสายเดียวเนี่ยอ่า
พริกกระบูนมา
บ่ผิดบ่ผิด
อันนี้เอาไปปิ้งบ่
อันนั้นพวกมาแปะ
แต่ว่านี่คอยอยากบอกได้ว่าบุนี่กินแล้วข้าว
เออนี่
อ่า
กินใหญ่เลยไม่เข้า
ข้าว ข้าวเดียวเหมือนข้าวเดียวเหมือน
โอ้
เออข้าวเดียวเหมือน
เขาเดียวมา
สองตัวสองตัวโลนี่นะ
เออ คนครับพี่น้องครับ เบิ่งคนมาซื้อมาขาย
ขายดีขายดี
ทีมงาน
อ่าเอาไปแค่ให้สรรพากรเด้อสรรพากรเดี๋ยวไม่เก็บภาษีเพิ่ม
จากมหาสารคามครับมา ครับครับ คน
อันถุงเท่าไหร่เนี่ยอีเมล
ถุงละห้าสิบค่ะ
บ่เอาเอาร้อยหนึ่งได้บ่เนี่ย
เออ
ได้ค่ะ
เบิ่งครับพี่น้องโอ้
เอาร้อยหนึ่งเอา
อันอย่าพาอย่าพากันเหมากันครับกันเด้อมันจะบ่มีขายเด้ อย่าพากันเหมาคักหลาย
เอาไว้เพื่อนซื้อน้ำเนี่ย
เออ มันสิบ่มีขายเด้มันเออ
เออไว้เพื่อนซื้อน้ำเนี่ยมาดิ
เออ จังซี่เราใครเข้ามาเนี่ยบ่ คนมาเลยบ่อ่าลูกค้ามาเลยนั่นเออ
มันไม่บ่ไร
อันนี้ครับ
ไม่ค่ะไม่จ้า
ผสมบ่
อะไรอะไรเนี่ยอะไร
อันนี้เขาเรียกว่า อ่า fish orange
ยัง
ปลาสมปลาสม
อันนี้ปลาเฮ็ดจากปลาหยัง
ปลาตองค่ะเนี่ยปลาตอง
น้ำส้ม
อันนี้ช่างเป็นปลาขาว
โอ้ปลาตองสิ
ค่ะปลาขาวสอยบ้านเฮาค่ะ
ทอดครับ
จักบัตร
ถุงละห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาท
เอาหน่อย
โอ้ซื้อไปฝากเมียอยู่บ้านทั้งสารคามคือจะคักเนาะ
สองสอง เอา
เออ
เขากินอยู่นี่
ว่ากินเอาไปฝากตัว
ใส่กระกินกระเทียมกินพริกสดเนาะทอดแล้วอ่ะ
เออ ครับ เออเออ
กระเทียมพริกสดเนาะ
สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องฟังไปครับผู้ที่ชมรายการ
อันนี้ปลาอันนี้ปลา
ทางออนซอนทีวีครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวตาพ่อนคนมักเลาะนะครับ
ไม่อยู่ใน
เลาะมาเยี่ยมมายาม วัน
อันนี้ถุงเท่าไหร่
นี่อย่างนี้ใช้ดู
เออ
ทอด
อันนี้เด็ก
กินกระเทียมเนาะ
โอ้สุดยอดเลยนี่
ผักสดพริกสด
อร่อย
ครับทอดกรอบๆใส่กระเทียมใส่พริก
เนี่ย
แห้ง
ไข่มันไม่เห็นเลยนี่เลย
ใส่หอมครับพี่น้องครับ
โอ้ถ้าไม่มานี่ก็ไม่ได้กินนะเนาะ
นะครับกิน อืม
หากินยาก
หากินยากครับ อันนี้อาหารน้ำนะครับอาหารน้ำ
โอ้โหนี่อาจารย์อยู่คนเดียวได้กินหลายวัน
กินหลายวันแต่กินไปทอดได้เลย
เอาสรุปว่าเป็นคนสดตัวครับดิ
โทษอีหลี
สด
สดสดแต่
อันนี้สดครับสด
สดแต่บ่สดเอ้ย
เออ เนี่ยมันแห้งหมดแล้ว มันแห้ง
อ่ะเขาเนี่ยมันจะแห้งเพราะว่าถึกแดดถึกแดดแห้งแห้งแห้ง
เออ
เออ เออ
เอ็มหน่อยปะ
เอ้ย
เอ็มหน่อยเอาวะ
อยู่ไหนอ่ะ
เอาครับพี่น้องพอไปครับ
เอ็มอะไรวะเอ็มอะไรวะ
อ่าเดี๋ยวไปเอา
เอากี่อัน
ดูแลหน่อยดูแลหน่อย
กี่อันซื้อกี่อัน
เอาก็สิเอาก็สิไปเบิ้งเรื่อยๆครับอันนี้น้องไม่สมครับน้องไม่สม
เอาเอาเอา
อ่า
เอาเดี๋ยว
น้องไม่สมปลาแห้งปลาหยังมีเมื่อครับพี่น้องครับพุ่น ครับ พุ่นครับตลาดมันธรรมดาได้ครับพี่น้องครับหลายเสียเหลือเกินพุ่นปลาแห้งครับปลาแห้ง อ่า
เออมื่อนี้อาจารย์อาจารย์ไม่ใช่เลี้ยง เบา
อาจารย์อาจารย์วิชัยเลี้ยงเบ้าถาพรครับเออ
ไม่ใช่เลี้ยงเอาอย่างเอาอย่างเอาอย่าง
อืม เอาหยังก็ได้ครับผมเดี๋ยวพักแป๊บนึงครับพี่น้องครับ อ่าพักแป๊บนึงครับ บัดนี้เข้าสู่ ช่วงที่สามครับพี่น้องครับบ่าวสถาพรยางเลาะไปเงาะมานะครับรู้สึกว่าห่อนเอาอีแม่เอ้ยบัดนี้ไม่เจอ ร้านมื้อเจ้าเย็นสวยๆอยู่ อันลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา คอยคอยสินอนเว้นแท่นเจ้าแม่ยายเออ โอ้ยนะครับพี่น้องครับบัดนี้เฮามาเบิ่งเลาะปลาตัวยังไงครับอ่านะครับปลาตัวยังไงอ่าไงคือคนคนนอนนี่แหละครับอืมแล้วก็คนเบ้าอืมนะครับมาเบิ่งครับอ่าเบิ่งภาพบ่าวสถาพรคนมักเลาะทางออนซอนทีวีช่องหนึ่งหนึ่งสองสิพาเลาะเบิ่งของอยู่ของกิน
เออ
ของขลังของแซ่บนะครับพี่น้องครับ
ปลาใหญ่ก็มีปลาแดกปลาร้าก็มี
อ่า
ปลาย่างปลาแห้งก็มี
หวนบุ้ยร้านเฮา
ขนาดเพิ่นเห็นเพิ่นว่า
อ่ะปลาปลาใหญ่ครับพี่น้องครับปลาใหญ่ปลาใหญ่พุ่นปลาใหญ่พุ่นพุ่นครับปลาใหญ่ใหญ่ครับใหญ่แน่พุ่นเบ้ยว่าเป็นธรรมดาอันนี้ปลายังแม่นี่
ปลาปลาตั้มปลาป้อม
ฮะปลาตำ
จ้าปลาตาตั้มก็ได้
ปลาตาตำปลาบึก
จ้า
ปลาบึกเนาะปลาบึกเนาะอืมนะครับอันนี้ซุปมันอันนี้เด้
ปลาย่าง
อ่าปลาย่างแมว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 โอ้แมวมากินปลาย่างเขาดีไหมเออเออ
อันนี้ปลาแห้งปลาแห้ง
อันนี้ อันนี้ปลาแห้งเนาะ
จ้า
สัมพ่อบ่มีน้ำคันมีน้ำมันเป็นปลาเปียกเออเออคันมี <laughs> อันนี้ปลาแห้งแล้วแม่เนาะตากแดดเนาะ
ตากแดด
อันนี้ปลายังนี่แม่
อันนี้เป็นตากปลานี่จ้ะปลาสินสิน
ปลาเส้นนี่โอ้ปลานี่
แม่น
เจ้าแร่มานี่เอ
เป็นเนื้อ
อ ยายเจ้าแถวดีว่ายำป้อนเขาได้เนี่ย
ยำ <laughs> คนอยากหัวหน้ามา
<laughs> น้ำหมากแดงกันครึ่ง
ก็อยากหัวน้ำเจ้าเนาะ
เออ ผู้เฒ่ายำป้อนเล็กน้อย
แม่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้เขาไม่ยำแล้ว
อ่า ล่างบ่ปากเอ้ยแดงจึงครึ่งอยู่
ยำเขาบกแล้วก็ป้อนเล็กน้อย
อืม อันนี้ร้านยังก่อนร้านซื้อร้านทั้งก่อน
ร้านน้องตุ้ม
น้องตุ้มพอดีน้องตุ้ม
นี่แล้วน้องตุ้ม
ปาด
ยายบ่แม่นน้องตุ้มแล้วยายเฒ่าแล้วเป็นน้องแม่
เออ เป็นน้องเดี๋ยวเนี่ยว่าเป็นแม่ตุ้มต้นนี่เออ
อันนี้เป็นแม่ตุ้ม
รุ่นแม่คุณเหรอเนาะ
เออ
รุ่นแม่
ขายปลาแดกเนาะปลาแดก
ปลาร้าจ้ะ
ปลาอันปลาแดกกับปลาร้าอันเดียวกันปะนี่
อันเดียวกัน
นี่เจ้าผ้าข่อยเว่าสุทิพย์เนาะ
แล้วเจ้า
เออ
ไปถามไปถาม
ปลาแห้งเออ
ปลาสิ
มาแวะเยี่ยมแวะยามครับพี่น้องครับปลาแดกปลาล่าแม่ตุ้ม
ยังรายการอีหยังล่ะ
อันนี้อยู่ออนซอนทีวีครับแม่ช่องจานจานดำพีเอสไอเด้อนะครับช่องหนึ่งหนึ่งสองเปิดเบิ่งเนี่ยเดือนเมษาเปิดรถครับวันที่หนึ่งเมษาเปิดเลยเออนะครับห้วยนั่งไม่ทั้งไหนออกจากต้นไม้ทั้งไหนเนาะนี่สวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยพุ่นนะครับทีมงานจากสารคามมาเยี่ยมยามอืมครับพ่นพ่นพ่นเอาเอานั่งไม่ออกมาจากต้นไม้ทั้งไหนคนผู้งามเท่านั้นนะพ่นครับอันนี้ปลาอย่างนี้อันนี้ปลาสมปลาเปรี้ยวเออไข่ปลานะครับเป็นโตก็มีโว้ยนะครับอืมอันเจ้าของเจ้าของคือคือสิรวยแล้วเนาะเจ้าของเนาะเช่าขายแล้วเนาะนี่เนาะเออเช่าขายรวยแล้วแลนน้ำเบาแล้วนี่ครับอ่าคนขายแลนน้ำเบาเออ ว้าพี่น้องครับอันนี้ปลา ปลาย่างเขาปลาย่างนี่ครับเนี่ยปลาย่างนี่ อ่า อันย่างคือปลาขางไฟเห็นปะ อืมล้ม ล้มควนมันบ่ล้มควนพร้อมปะเนี่ยอืม เปรียบเสมือนยางพาราครับแม่ นี่ยางพาราล้มควนนี่ก็
ยังนั่น
ปลาย่างปลาย่าง
ว่าอันเท่าใดนั่นจ้า
แปดสิบบาทค่ะ
อ่าแปดสิบบาท
สามตัว
เออ
เป็นแกเอาไปแก
สามตัวสามตัวแปดสิบบาทนะครับ
เดี๋ยวพี่อันพี่กับแม่ที่กันติ
อันนี้ บังครับโอ้บรรยากาศครับพี่น้องครับอ่า พ่น
แปดสิบบาท
เบิ้งเบิ้งแม่เฒ่าป้อยข่อยมาเรียกปลา
ผักหวานแม่
เออ
แม่เอ้ยผู้ลูกแม่
พากันอยู่บ้านได้หรอแม่
ย่ากินนาเรียน
ไปกระด้วน ข่อยอยู่น้ำพองไม่จะอยู่บ้านได้ก็กระด้วน
อยู่บ้านปากน้ำ
มันพักน้ำตัวนี้ อ่ามันมันพญาวิเชียนตัวนี้ พญาเชียนตัวนี้พญาเชียนสอมมันอัน อ่าโทษทัศน์ พญาเชียน นี่วิก็ลูกก็เรียกพญานั่นคือคือข่อยนั่นละ บ้านพักนัด ผู้ที่ ชมออนซอนทีวีกับผู้ขาเบาสถาพรครับพี่น้องครับมื้อนี้แวะมาเยี่ยม ชมตลาดสินค้าโอท็อปนะครับสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาว ท่าคันโทบ้านดงบังครับพี่น้องครับนะครับผู้ที่หาป่าอยู่สะพาน เขื่อนลำปาวแม่น้ำลำปาวก็ได้ป่ามาขายมาส่งท่านี้กับผลิตครับพี่น้องครับ ขายส่ง ขายปีก นะครับสร้างรายได้จุนเจือส่งลูกส่งหลานนะครับให้ได้ร่ำเรียนหนังสือ ได้ใส่ได้สอยใส่ในชีวิตประจำวันครับพี่น้องครับนะครับนี่คือ บ่าวสถาพรมา แวะทำรายการให้กับพี่กับน้องได้ชมได้เบิ่งกันนะครับของกินของแซ่บของนัวครับพี่น้องครับนะครับ ช่วงท้ายรายการแล้วอย่าลืมครับ ช่วงของรายการบ่าวสถาพรคนมักเลาะนะครับพี่น้องครับสิเลาะไปสู่หม่องสู่แก นะครับเลาะไป อ่าเบิ้งนั่นเบิ้งนี่นะครับให้พี่น้องได้คลายความเครียดกระเบียดความเหงาคลายทุกข์คลายโศกคลายโรคคลายภัยนะครับ ขอให้มีความสุขในการชมรายการทางออนซอนทีวี นะครับจานดำ psi ช่องหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองนะพี่น้องเด้อนะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของการห่วงใยเกี่ยวกับสุขภาพ นะครับอย่าลืมครับอุดหนุนผลิตภัณฑ์ตราพระจันทร์ยิ้ม ไม่เป็นกาแฟชาพระจันทร์ยิ้ม นะครับสบู่พระจันทร์ยิ้ม แล้วก็เรื่องราวของยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มมื้อนี้ไปก่อนอยู่สำบายสวัสดีครับ